เราทุกคนล้วนมีเส้นทางของตัวเอง แต่ละเส้นทางย่อมมีเรื่องราว เขาเริ่มต้นเรื่องราวความฝันตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด ขับขี่ผ่านเส้นทางมากมาย เพื่อไปให้ถึงเป้าหมาย ไม่มีเส้นชัย ไม่มีถ้วยรางวัล ไม่มีใครรอชื่นชม มีแต่เรื่องราวที่เขาได้สร้างขึ้นมาใหม่ด้วยตัวเอง และมองต่อไปข้างหน้าเพื่อค้นหาเรื่องราวใหม่ๆ วันนี้เป้าหมายใหม่ของเขายิ่งใหญ่กว่าทุกครั้ง เส้นทางรอบโลกที่จะพิสูจน์หัวใจของตัวเอง พิสูจน์พลังของรถ พุ่งไปสู่เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ ไปให้โลกรู้ว่าคนไทยทำได้ ไปเป็นคนไทยคนแรกที่ขับขี่พิชิตเจ็ดทวีปทั่วโลก ออกเดินทางไปกับเขาและ Super Tenere
One passion, one performance.